สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนหมัดมวยทุกท่านครับ มาดูมุมนี้ครับ ยาวปืนใหญ่เจอกับโมฮัมหมัดคนเก่าคนเดิมครับ ไฟนี้เจอกันแล้ว เจอกันอีกหนึ่งทีนะครับ มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไรโมฮัมหมัดแก้เกมมาแบบไหนครับ มาดูครับ เดี๋ยวได้รู้กันครับในวันนี้ศึก rws ราชดำเนิน World Series ครับ มาดูเตะขวาปาดหน้าไปหนึ่งทีครับเบาๆโมฮัมหมัดบอกโอ้ยสิวๆคันๆครับ มาเลยครับ แกน่าจะวางแผนวางเกมมาพอสมควรแล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนหมัดมวยกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยครับนะครับ กดไลค์ครับ แล้วก็กด Subscribe YouTube Sor phattanachai ครับ มาดูครับยังไม่เร่งมากครับสำหรับยกนี้ แต่ว่าดูเกมแล้วโมฮัมหมัดเนี่ยได้จะดักหมัดแหละนะครับ ดักหมัดแล้วก็ออกแข้งเยอะขึ้นครับ ดูครับ อือหือธนัญชัยเตะขวาไปก่อนครับ โมฮัมหมัดว่าอย่างไร โมฮัมหมัดจะเอาแบบไหนครับ แยบมา แยบอีกครับ เบสิกพื้นฐานมวยสากลของธนัญชัยก็มีพอสมควรนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่แต่อย่างใดครับ แต่ว่าด้วยพื้นฐานการฝึกอาวุธนะครับ ส่วนใหญ่นักมวยบ้านเรานี่เขาจะไปเน้นฝึกแข้งฝึกเข่าซะมากกว่าครับ มวยคู่นี้ชกกันเอาไว้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูเร่งนะครับ ต่อยหมัดต่อยหน้าหงายเหมือนกันครับ ดูครับ โอ้โหนี่ไงโดนหมัดซุดศูนย์โดนหมัดเซอยู่นะธนัญชัย ประมาทไม่ได้ครับ บอกแล้วครับว่าพื้นฐานหมัดของเขาดีกว่าครับ โอ้โหหมัดขวาสวยครับธนัญชัยครับ แต่ว่าทางโมฮัมหมัดนี่มียับซ้ายกันไว้ครับ ดูท่าจะแจ่มดูท่าจะแจ๋วเหมือนกันครับ โยนเข่าขวามาแล้วครับ ลูกอันตรายครับ เจอกับใครก็อันตรายลูกนี้แหละครับ ฉายาของเขาก็ไอ้เจ้ายาวนี่แหละครับ จริงๆเหมือนจะชื่อยาวเลยนะนะครับ มีโอกาสเคยพูดคุยส่วนตัวกับธนัญชัยอยู่บ้างครับ เป็นนักมวยจากร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณเวทีมวยราชดำเนินด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาดูกันครับ ตามคอนเซปต์ของช่องเราเนาะ มาเวทีถ่ายมาฝาก โอ้โหนี่ครับ แกดักตุยซ้ายอ่ะ หมัดซ้ายนะครับ คมพอสมควรครับสำหรับโมฮัมหมัดครับ ธนัญชัยนี่จะออกหมัดออกมั่วไม่ได้เลยนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรโอ้ยเข่าจุกนะ โดนอย่างนี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ดูไปด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะ ผมดูไปผมก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันต่อยกันสนุกนี่ก็ดูดูดิครับ หมัดครับ มีแข้งเสริมครับ โอ้โห แต่ว่าแข้งขวายาวๆของธนัญชัยนี่เหมือนจะลอยไปเข้าไม่ปลายคางก็แก้มแล้วครับ ตามกันต่อยกที่สองครับ มาดูครับยกที่สองเป็นอย่างไรครับ ธนัญชัยเจอโมฮัมหมัดครับ ดูครับ เหมือนจะต้องเร่งเครื่องครับ ยกสองเปิดมาธนัญชัยเดินเร็วขึ้นครับ ดูครับ โอ้โห หมัดขวาสวยเสียบเข่าซ้าย ธนัญชัยต่อยหมัดขวาโมฮัมหมัดจะว่ายังไงครับ เหมือนจะตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน ธนัญชัยอยู่ดียกนี้มาตัดสินใจเดินเสียงั้นครับ โยนเข่าต่อยหมัดครับ ดูครับ แกเดิน แกเดิน โอ้โห เดินไปครับ เสียบเข่าครับ ขุนเข่าอำมหิตหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ น่าจะเปิดเกมเสียบวงในแบบไม่ต้องจับครับ โอ้โห ดูครับ แกป้ายตีครับ เดินวิ่งเสียบเข่าขวาครับ โยนเข่าไปครับ ดูครับ ไล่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  โดด โอ้ยมันนิดหน่อยไล่ตีกัน เสียบเข่าขวาไปอีกครับ ดูครับ โดนสักกระโยงใส่เลยครับศอกขวาอ้าวล้มลงไปก่อนครับลูกนี้แกเหมือนจะ น่าจะทิ้งตัวเฉยๆนะครับดูแกมีสติพอสมควรนะครับ โอ้แต่ว่าลูกอื่นๆนะลูกเข่าก่อนนั้นนะมันมันเจ็บกว่านะครับไอ้ลูกที่แกทิ้งลงไปแกน่าจะแบบเฮ้ย จังหวะนี้เสียเปรียบแล้วล้มก่อนนะครับมาดูโอ้โหจุกจุกเสียบขวาอีกหนึ่งที นะครับเริ่มจะตั้งตัวได้ครับโมฮัมหมัดมีแข้งมีหมัดครับต้องเอาออกมาใช้ครับโอ้โหแต่ว่าธนัญชัยโยนเข่าอีกแล้วครับจับคอได้ตีเข่าขวา เสียบเข่าซ้ายครับไม่ปราณีเลยครับรูปร่างช่วงชกแกได้เปรียบอยู่แล้วแกเดินไปสักกระโยงเข่า ดูครับเดินว่าโอ้โหนี่ครับโมฮัมหมัดมีแข้งซ้ายเสริมครับ มาครับ เป็นละครแล้วครับจัดเอาบันเทิงครับแบบนี้ครับนี่ครับแกคายฟันยางเลยครับ อ่าบ้วนฟันยางออกก่อนนะครับบ้วนฟันยางออกครับก็ซื้อเวลาให้ตัวเองได้พักได้ผ่อนได้หย่อนอารมณ์ครับ มาดูครับว่าธนัญชัยจะเอาแบบไหนครับ น่าจะบุกเต็มที่ขยี้เต็มสูบแล้วครับ ไม่มีจูบปากกันแน่นอนแบบนี้เดินใส่เดินใส่เสียบขวาแล้วก็เอ้า นอนดีกว่าครับโอ้โหลูกนี้เน้นๆครับเต็มดูกซ่วงครับ ก็เป็นหนึ่งผลงานดีๆนะครับของนักชกไทยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับเดี๋ยวดูภาพช้าตั้งแต่จังหวะไล่เลยนะครับนี่ครับดูครับธนัญชัยก็ขยับเข้าไปครับ โมฮัมหมัดมีแข้งซ้ายกันไว้ครับพยายามที่จะจริงๆแกเร่งอะผมว่าแกตั้งใจปิดบัญชียกนี้นี่ครับเข่าขวาลูกนี้ครับหนักๆครับแล้วก็วิ่งตามไปอีกครับวิ่งตามไปต่อยมาแล้วก็เตะขวาโดดเสียบเข่าขวาไปอีกหนึ่งทีหลังจากนั้นก็ตามมาครับค่อยๆขย่มเสียบซ้ายครับศอกครับ ลูกนี้ก็ลงไปก่อนครับกรรมการนับครับ พี่แกเองก็พักผ่อนครับตั้งสติมองซ้ายมองขวาเอาไงดีเอาไงดีนะครับ ก็ธนัญชัยเองน่าจะมั่นใจแบบเต็มสูบแล้วครับเพราะว่าเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งทีครับ ดูครับตั้งท่าจะใส่อย่างเดียวก็มาเอาต่อ เสียบเข่าขวาครับลูกนี้มันเต็มๆนะครับนี่ครับลูกนี้ไม่โดนเท่าไหร่ครับแต่ว่าโมฮัมหมัดพยายามจะตั้งแข้งนะครับวางแข้งเอาไว้ครับแล้วดูครับลูกจบครับเป็นไงครับเสียบเข่าครับ โยนเข่าอีกครับแล้วก็ จับคอไว้ลูกนี้ตีเข่าอีกครับดูครับเสียบซ้ายมาครับ ต่อยหมัดไปครับจะจบแถวมุมนี้นะครับ หมัดมา โยนเข่าอีกครับลูกนี้พาดเชือกตามกันไปตามกันเข้าไปตามไปอีกโยนเข่าอีกหนึ่งทีศอกก็ตามไปดูครับคือแกไล่เลยครับหลังจากนั้นครับ คลายฟันยางครับ เออ ก็ต้องบอกว่าบุกหนักอย่างนี้โอ้โห ไม่ได้มีบ่อยๆครับ ถ้าธนัญชัยชกสไตล์นี้กับ กับแบบนักชกแบบใกล้ๆกันเนาะนะครับน่าจะมันครับ ดูครับ แล้วก็นี่ยังจะเป็นจังหวะจบครับจังหวะสุดท้ายครับ เตะซ้ายมา โยนเข่าใส่ดุกช่วงครับ เต็มๆครับแล้วก็นอนลงไปครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับธนัญชัยชนะน็อกไปในยกที่สองครับแล้วก็น่าจะ รับโบนัสไป สามแสน บาทด้วยนะครับสำหรับการชนะน็อกครั้งนี้ครับก็จากผู้บรรยายในเวทีบรรยายมาอย่างนี้นะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกการกดไลค์และก็การรับชมครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเอาไว้ช่อง YouTube Sor phattanachai เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุบุสุคนครับเดี๋ยวปล่อยทิ้งท้ายบรรยากาศไปจนจบจนชูมือเลยนะครับ
Of the second round, we have a winner by way of technical knockout, red corner. และคุณผู้ชมครับ นักชกในมุมแดง